พิธีไหว้ครูเกิดขึ้นจากความกตัญญูของคนไทยที่ถือว่าครูบาอาจารย์ทั้งหลายเป็นผู้มีพระคุณในฐานะผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาและอบรมขัดเกลาจิตใจ โดยกำหนดให้ประกอบพิธีในวันพฤหัสบดีสัปดาห์ที่ 2 หรือในวันใดวันหนึ่งในราวเดือนมิถุนายน ตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่ว่าพระพฤหัสบดีเป็นครูของเทวดาหรือครุเทวะ ในการไหว้ครูมีเครื่องบูชาที่สำคัญได้แก่หญ้าแพรกเป็นสิ่งแทนความอดทนในการเรียนและความยากลำบากไม่ย่อท้อ ดอกเข็มเป็นสิ่งแทนความมีสติปัญญาที่ฉลาดหลักแหลม รวมถึงเกสรของดอกเข็มก็มีความหมายที่แทนด้วยความรู้ที่เล่าเรียนมา หากนำไปใช้ในทางที่ถูกแล้ว ชีวิตก็จะประสบแต่ความหวานฉ่ำ ข้าวตอกเป็นสิ่งแทนสติปัญญาความรู้ที่ได้รับจากครูจะได้แตกฉาน และการเอาชนะความซุกซน ความเกียจคร้านทั้งหลายในตัวเอง และดอกมะเขือเป็นสิ่งแทนความรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน และกตัญญูกตเวทีในปัจจุบันได้มีการนำสิ่งต่างๆมาผสมผสานและสรรสร้างให้เป็นพานไหว้ครูที่มีรูปแบบลักษณะแตกต่างกันไปตามความคิดของแต่ละคน และเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของชาวไทย ด้วยเหตุนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการจึงได้เตรียมเสนอต่อยูเนสโกให้ขึ้นทะเบียนพิธีไหว้ครูเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ เพื่อตอบกระแสสังคมให้ทั่วโลกยอมรับและตอกย้ำว่าครูนักเรียนเป็นกันแล้วต้องเป็นชั่วชีวิตไม่มีวันเลิก ซึ่งจากการที่กระทรวงศึกษาธิการจะดำเนินการในเรื่องดังกล่าวนั้น
ฝากคำถามไปยังกระทรวงศึกษาธิการด้วยว่า เพื่อ
ในฐานะที่เป็นหน่วยงานสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนาด้านการเรียนการสอนของครูนักเรียนแล้ว ควรเอาเวลาที่มีค่าทุกวินาทีไปปรับปรุงและพัฒนาการศึกษาที่เป็นอยู่ ให้มีความเป็นระบบและก้าวหน้าเช่นเดียวกับประเทศที่พัฒนาแล้วจะดีกว่าหรือไม่ เพราะทุกวันนี้มีนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาอย่างมากมายแล้วไม่รู้กี่รายต่อกี่ราย มิหนำซ้ำด้วยระบบกฎเกณฑ์ที่มีความล้าหลังทำให้ครูที่มีคุณภาพหลายต่อหลายคนเกิดความท้อแท้และต้องออกจากการเป็นครู หากว่าท่านมีความปรารถนาดีต่อประเทศชาติและประชาชนจริง เรื่องแบบนี้ไม่น่าจะคิดสั้นได้ ขณะเดียวกันพิธีไหว้ครูจะมีความสำคัญได้อย่างไร หากประกอบพิธีไปแล้ว ครูกับนักเรียนยังไม่มีความสามัคคีกันเหมือนเดิม ส่วนหนึ่งมาจากครูและนักเรียนบางคน เป็นพวกเช้าชามเย็นชาม ละเลยหน้าที่ของแต่ละคนไปวันๆ จึงเป็นเรื่องที่ทางกระทรวงศึกษาธิการควรพิจารณาให้ดีๆ ถึงลำดับความสำคัญของการทำงาน มิฉะนั้นแล้วคำว่าความก้าวหน้าทางการศึกษา คงเป็นเพียงแค่ลมที่ลอยวนไปในอากาศอย่างไม่สิ้นสุดต่อไปพันไม้ไหว้สาบูชาครู ท่านผู้รู้ศัพท์วิชาทั้งศาสตร์ศิลป์ พระคุณครูมากล้นท่วมแผ่นดิน ทั่วทุกถิ่นเชิดชูครูน้อมบูชา ดอกมะเขือดอกเข็มแลหญ้าแพรก ธูปเทียนแทรกแตกฉานสิ้นกันขา เทิดพระคุณครูผู้ให้ซึ่งปัญญา น้อมวันทาแม่พิมพ์พ่อพิมพ์เอ่ย ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของแอดมิน มีความสุขมากๆ และฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ